Xin chào.
ทริปนี้เป็น Family Trip ที่ประเทศ ประเทศอะไร เร็ว
เวียดนาม
โอเค แล้วเราจะไปเมืองฮอยอะไร
ฮอยอันฉันรักเธอ
พูดดังๆดิ
ฮอยอันฉันรักเธอ
โอเค ที่แรกที่เรามาจะเป็นริมแม่น้ำฮาน เราถึงสะพานมังกรแล้ว
ใช่ อันนี้จะเป็นสะพานที่ยาว หกร้อยหกสิบเมตรนะคะ จะแบ่งระหว่างแม่น้ำฮานสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะคะ
อันนี้สะพานมังกร สะพานแห่งความรัก แล้วก็คาฟดากอนจะอยู่โซนเดียวกันเลย อยู่ติดกันเลย ตอนกลางคืนคือบรรยากาศดีเนาะ
ว่าไป คือโรแมนติกนะว่าไป
ใช่
สวยเหมือนคนไหมคะ
ก็ ก็ได้อยู่
นี่ร้านอาหารมื้อแรกเป็นอาหารพื้นเมืองนะคะเป็นโต๊ะยาว
อันนี้คือเฝอ
อันนี้น่าจะข้าวผัดอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรค่ะ อันนี้เป็นเอ่อปากหม้อเวียดนามใช่ไหม แล้วก็จะมีแหนมเนืองเวียดนามของแท้เลยนะคะ
โอเค โรงแรมที่เราพักคืนแรกชื่อด่งเยือง ตอนกลางคืนเรามาเดินเล่นจากโรงแรมด่งเยือง มาร้านสมูทตี้ ดีมากเลย ซื้อแก้วเดียวเขาบอกว่าถ้าซื้อรอบต่อไปเขาจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เอาบัตรอันนี้มาสตรอเบอรี่สมูทตี้
น่ากินมาก
อันนี้สามหมื่นห้าพันดอง ลองกิน แต่หวาน
เหรอ
อร่อยนะแต่หวาน
สวัสดีค่ะ เราจะไปหากาแฟกินยามเช้ากันนะคะ
โอเค เรากินข้าวมาจากโรงแรมแล้ว
ใช่
ร้านนี้ดีกว่า เพราะว่าดูเป็น specialty ด้านกาแฟ
เราเดินข้ามมาเลยโดยที่ไม่ต้องดูรถ
ได้แล้วอันนี้เป็นกาแฟอะไร
Coconut coffee นะคะ
โอเค อ่าไหนลองกินสิ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เฮ้ย
เอาดีๆ
อร่อยอยู่นะ
วันนี้เราจะเดินทางไปที่
เขาจะมา
วัดเจ้าแม่กวนอิม
ไหนอยู่ตรงไหน ไหนหนูเดิน
ชี้
พาเดินไปสิ
นี่
อันนี้เรามาที่วัดหลินอิง
เป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีมากนะคะ เพราะว่าข้างหน้าเป็นทะเลข้างหลังเป็นภูเขาค่ะ
ขอให้มีเงินกินข้าวเยอะๆนะคะ
ขอให้มีเงินกินข้าวเยอะ
อ่ะมาโกอุ้ม ฮาราลูก ลูก โอเค ลิงร้องไง
เจ๊ยกเจ๊ยก เจ๊ยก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 
ไหว้พระเสร็จแล้วแล้วก็มาคาเฟ่ต่อ
ทะเลมาก
ทะเลมาก
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ ที่อยู่ที่อ่าว
แหลมเซินจ่า
อ่าวแล้วเซินจาวนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบซันโตรินีค่ะ เราไปเลือกกาแฟกัน
เรามาเมืองมรดกโลกชื่อว่า
ฮอยอันฐานรักเธอ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองฮอยอันนะคะกำลังเดินไปที่จุดปลายสุดของถนน ซึ่งจะเป็นศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะ ระหว่างทางก็จะเนี่ยค่ะ ร้านขายของที่ระลึก
วัดชุย
บ้านจะเป็นสีมัตตาร์
ใช่
ร้านค้า
สวยมากเลย บรรยากาศดีนะคะ
ใช
ไม่ร้อนเลยนะคะ
่ ใช่ แล้วก็จะมีโคม
มีโคมไฟ
ถ้าเป็นในบ้านผีสิงเลยนะ
ไม่ใช่ อ่ะเดินเข้าไป
ว้าวมี
Oh, they don't really okay.
น่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนคาราทูจ้า หนูนข้างใน
เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่ามองไม่เห็นน่ะ
โอเค อ่ะยืนตรงนี้ ทูจ้าตรงนี้แหละ
มองไม่เห็น
เป็นไร
อันนี้เป็นศาลเจ้ากวนอูนะคะ ทุกคน ศาลเจ้าเก่าแก่อยู่ที่เมืองฮอยอันนะคะ
ตรงนี้เป็นสะพานญี่ปุ่น จุดไฮไลท์ของฮอยอัน แต่ปิดปรับปรุงจ้า มาต่อที่เรือกระด้ง หมู่บ้านกำทาน
เรามาเล่นเรือกระด้งนะคะ
ที่กำทาน
สามท่าตอนแรกว่าจะไม่ลงนะแต่พอลงก็สนุกดีเหมือนกันนะ
จะหน่อย ว้าย
เขาบอกว่าถ้าเราจมน้ำถ้าเราหล่นน้ำเราต้องทำยังไง
เหมือนรถบัมเลยอะ
เราต้องตั้งสติแล้วก็อะไร
เราต้องตั้งสติแล้วก็ยืนขึ้น เป็นไงบ้าง
ดีนะคะ สนุกดีเหมือนกันนะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ ไม่ร้อนด้วยโชคดีมากเลยอ่ะ
ใช่ วันที่สามเรามาบาน่าฮิล คืนนี้เราจะนอนพักที่โรงแรมเมอร์เคียวบนบาน่าฮิล อันนี้จะเป็นตั๋วขึ้นกระเช้าไปยอดเขาบาน่าฮิล คนละหกแสนสามหมื่นดอง ทาราเราขึ้นกระเช้าไปไหน
บาน่าฮิล
โอเค
ตรงนี้สวย
อุ้ยตรงนี้สวย
ตรงนี้สวย
ขึ้นมาถึงฝนตกหนักมาก ไกด์บอกว่าที่นี่หนึ่งวันสามฤดู ฝนตกไม่หยุดเลย ไกด์ก็เลยจะพาเราไป survey ก่อน เดี๋ยวพอฝนหยุดเราจะได้มาเองได้ ขึ้นกระเช้ามาโรงแรมเมอร์เคียวแล้วเราต้องขึ้นกระเช้าอีกรอบหนึ่ง ไปสะพานมือกับสวนดอกไม้
อันนี้เป็นช่วงที่ไกด์จะพาเราไป survey ค่ะว่ามีจุดตรงไหนบ้างนะคะ ถึงแม้ฝนตกเราก็ไม่หวั่นนะคะ เป็นผู้ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะคะ เราต้องแบบจับกลุ่มกันดีๆด้วยนะคะ เดี๋ยวหลงทาง
วันที่สี่แล้ว อันนี้จะเป็นบรรยากาศตรงระเบียงของห้องที่เราพัก เมื่อวานฝนตกทั้งวัน แต่โชคดีที่วันนี้หยุดแล้ว เราก็เลยจะไปเดินเล่นอีกรอบ
อ้าว
ว้าว กระเช้า
ตอนเช้า
เขาทำอะไร
เอาว่าน้ำ
พ่นน้ำเหรอ
เวียดนามไปสวนดอกไม้กันค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหว้พระกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไป
ที่ดานังจะมีวัดหลินอิงสามแห่ง บนบาน่าฮิลก็เป็นหนึ่งในนั้น
เดี๋ยวหนูใส่ใส่แบบนี้นะ
ได้ ใส่เสร็จแล้วไหว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค
บายบายเวียดนาม เราเจอกันใหม่นะคะ
โอเค